เมื่อรถแล่นผ่านโรงภาพยนตร์แห่งนั้น
นั่นแน่เรื่องของพันรัศมีเข้าฉายแล้ว คืนนี้ฉันเห็นต้องมาดูเสียแล้วล่ะ
ฉันก็เหมือนกัน เป็นแฟนพรรณลักษมี อ่านเรื่องนี้ในเล่มหนังสือแล้วยังติดใจไม่หาย มาทำเป็นภาพยนตร์คงจะมีชีวิตชีวาขึ้นอีกไม่น้อย
พันรัศมีเนี่ยชื่อจริงชื่อรัศมีใช่ไหม ดูเหมือนจะเขียนหนังสือมานานแล้ว แต่ชื่อเสียงเพิ่งจะมาโด่งดังกันตอนนี้เอง ก้าวหน้ามากอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะ
คำว่าก้าวหน้า ทำให้ข้าพเจ้านึกย้อนหลังไปถึงเมื่อครั้งก่อน สมัยที่เราสามคน ลักษมี วีนา และข้าพเจ้า ยังเรียนอยู่ในชั้นอุดมศึกษาปีสุดท้ายของการเรียน เราเกิดสงสัยกันขึ้นมาว่า ใครจะก้าวหน้ามากกว่าใคร เวลาที่ออกไปประกอบอาชีพ ข้าพเจ้าเองเป็นผู้ถามว่า ที่เรียกว่าก้าวหน้าคืออะไร นี่ ลักษมี
มีอะไรเหรอ
สำหรับเธออะคำว่าก้าวหน้าแปลว่าอะไรหรอ
สำหรับฉัน ความก้าวหน้าคือความมีชื่อเสียงเกียรติยศ ปรากฏเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป คนเราถ้าเกิดมาเป็นเพียงคนเล็กๆคนหนึ่ง ที่ไม่มีใครจะกล่าวขวัญถึงอย่างยกย่องแล้ว ก็นับว่าเสียชาติเกิดนะ
เฮ้ยนี่แต่ฉันคิดว่านะ
ความก้าวหน้าของฉันอะอยู่ที่เงิน ฉันไม่เห็นแคร์ว่าจะมีชื่อเสียงหรือเปล่า มีใครรู้จักหรือไม่ ขอให้ฉันได้ทำงานในหน้าที่ดีๆ มีหวังจะได้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็พอแล้ว เพราะว่าเงินคือหลักฐานที่มั่นคงสำหรับประกันชีวิตในอนาคต ถ้าไม่มีเงินเพียงพอ เราจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง หรอ แต่สำหรับฉันแล้วอะนะ
พี่คะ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 ช่วยคิดโจทย์เลขข้อนี้ให้หน่อย ขอพี่อ่านโจทย์แป๊บนึงนะ อ๋อ รูทสองบวกรูทสองก็ต้องได้สองรูทสอง โอ้ยแล้วมันคิดยังไงล่ะคะอ๋อ น้องก็ใช้กฎแบบนี้สิคะเนี่ยพี่ใช้กฎเนี้ยตั้งแต่อนุบาลหนึ่งยันมหาลัยพี่ก็ยังใช้นะก็คือหนึ่งบวกหนึ่งก็ต้องย่อมเท่ากับสองไม่มีทางที่หนึ่งบวกหนึ่งจะเท่ากับสามแน่นอนและไม่มีทางที่จะเท่ากับสี่ห้าหกจนถึงเลขอนันต์เลยแหละน้องโอ้โหพี่ใช้ศัพท์สูงเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะแต่พี่เนี่ยเก่งจังเลยหนูเนี่ยอยากเก่งเหมือนพี่บ้างทำไงดีก็ต้องขยันนะนะ
สำหรับฉันนะ คิดว่าความก้าวหน้าอยู่ที่การแสวงหาความรู้เพิ่มเติมไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อให้ตนเองเป็นคนทันสมัย และทันโลกอยู่เสมอ เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นด้วย ชื่อเสียงและความสรรเสริญเยินยอ ฉันไม่ปรารถนา แต่ต้องการทำงานเพื่ออุดมคติมากกว่าเพื่อเงิน แม้เงินจะน้อย แต่ถ้ามีโอกาสก้าวหน้าในทางความรู้ ฉันก็พอใจนะ เมื่อจบการศึกษา ข้าพเจ้าได้ยินว่า ลักษมีไปสมัครทำงานหนังสือพิมพ์และฝึกฝนตนเองให้เป็นนักเขียน นั่นเป็นขั้นแรกของการแสวงหาชื่อเสียง
ขอซื้อหนังสือพิมพ์หนึ่งฉบับครับ
7 บาทจ้า
เอาครับ7 บาท หุยคนนี้เขียนดีจัง ชื่อลักษมีเหรอ เก่งเก่ง อ้าว วันนั้นเห็นเขียนให้อีกฉบับหนึ่ง ทำไมมาเขียนให้ที่นี่แล้วล่ะ
ข้าพเจ้าได้ข่าวบ่อยครั้งว่า ลักษมีย้ายจากหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ไปอยู่ฉบับนั้น จากฉบับนั้นไปฉบับโน้น ลักษมีทำหน้าที่เป็นนักข่าวเป็นช่างภาพในตัวเสร็จ และเริ่มงานเขียนอย่างตั้งอกตั้งใจ
อ้าว ลักษมีอีกแล้วเหรอ เราซื้อฉบับไหนก็เจอแต่ลักษมีทั้งนั้น
เธอเริ่มจากเขียนเรื่องสั้นและนวนิยายที่สะท้อนภาพชีวิตจริง แต่ก็ปรากฏว่าไม่เป็นที่นิยม
เนี่ยหนังสือของรัศมีแนวสะท้อนชีวิตจริง
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเราไม่ค่อยชอบน่ะ
ลักษมีจึงเปลี่ยนแนวการเขียนใหม่ เธอเริ่มเขียนนวนิยายเสียดสีสังคม ได้รับความนิยมอยู่พักเดียว คนอ่านก็เกิดเบื่อหน่าย
เล่มนี้อ่านแล้วสะใจจังเลย
ของรัศมีเขียนเหรอ ตอนแรก เราอ่านก็ชอบนะ แต่ไปไปมามาก็เบื่อ
หมีจึงเปลี่ยนมาเขียนนวนิยายเบาสมอง เต็มไปด้วยความเพ้อฝันซึ่งในชีวิตจริงไม่มีวันจะเป็นไปได้ และคราวนี้ นวนิยายของเธอได้รับการต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งจากเด็กวัยรุ่นและจากคนที่เบื่อหน่ายชีวิตจริงของตนเอง เรื่องของลักษมีได้รับการถ่ายทำเป็นภาพยนตร์หลายเรื่อง เธอเป็นผู้ที่ก้าวหน้าในด้านชื่อเสียงอย่างแท้จริง
เรื่องนี้ของรัศมีแหละพระเอกน่ารักมากเลย
เราก็ชอบนะ เธอเห็นว่าเขาจะเอาเรื่องนี้แหละไปทำหนัง
ส่วนวีนาไปสมัครทำงานกับชาวต่างประเทศ เธอเปลี่ยนงานหลายครั้งเหมือนกัน สุดแต่ว่าที่ใดจะมีตำแหน่งที่มีเงินเดือนมากกว่ากัน จากบริษัทการค้าย้ายไปบริษัทการบิน จากบริษัทการบิน ย้ายไปประจำองค์การต่างประเทศแห่งหนึ่ง วีนามีรายได้งามจากงานที่ทำและสะสมเงินไว้ได้มากมายสมดังที่ตั้งใจไว้ ฮัลโหล ฮัลโหล ชิงฉาบเหรอ เฮ้ยเนี่ยแก วันเนี้ยเงินเดือนฉันออกแล้วแหละ รู้เปล่าบอสอะขึ้นเงินเดือนให้ฉันตั้งเยอะ เห็นไหม คิดไม่ผิดเลยอะที่เลือกสายงานด้านนี้อะแกรู้ป่ะว่าเงินเดือนนี้ฉันทั้งเดือนอะฉันเอาไปช้อปปิ้งมาวันนี้แหละ แกจำกระเป๋าหลุยที่ฉันบอกว่าอยากได้ได้ป่ะ เนี่ยซื้อมาแล้วนะเว้ย ไม่ต้องเซลล์ไม่ต้องอะไรเลยเมื่อไหร่จะน้ำหอมกุชชี่อันนั้นอีกอะแกเชื่อปะเงินเดือนฉันทั้งเดือนอะซื้อพวกนี้แล้วยังเหลือกว่าครึ่งเลยนะ โหยเนี่ยมีเงินเยอะๆแล้วมีความสุขจังเลย สำหรับข้าพเจ้าก็ได้เลือกงานครูมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งบัดนี้ ในด้านการเงินข้าพเจ้าไม่อาจจะไปเปรียบเทียบกับคนทั้งสองได้ ในด้านชื่อเสียงก็ไม่มีใครรู้จัก แต่ในด้านวิชาความรู้ ข้าพเจ้าได้พากเพียรศึกษาต่อในขณะที่ทำงาน จนกระทั่งได้ปริญญาสูงขึ้น ได้ค้นคว้าวิชาใหม่ๆเพื่อการสอน และเพื่อความงอกงามของตนอยู่เสมอ สัตว์ สมบัติของข้าพเจ้า จึงมีเพียงงานวิจัยในด้านวิชาการอยู่หลายเรื่อง ซึ่งตนเองไม่มีทุนทรัพย์ที่จะจัดพิมพ์ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ความรู้ของข้าพเจ้าก็นับว่าใช้การได้ ทุกๆปีมักจะได้รับเลือกให้เป็นผู้ให้การอบรมครู กริ๊ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแว่นฟ้านะคะ ไม่ทราบว่าคุณสุทธินีอยู่ไหมคะ
อ๋อกำลังพูดอยู่ค่ะขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณแว่นฟ้าไหนเหรอคะ
ดิฉันแว่นฟ้าราคาประหยัดค่ะ เป็นผอ.เขตพื้นที่การศึกษานะคะ
อ๋อ ท่านผอ.มีอะไรจะให้ดิฉันรับใช้เหรอคะ
ดิฉันมีให้คุณเลือกนะคะ ว่าคุณอยากจะรับหน้าที่ไหนอะค่ะ ก็มีเป็น วิทยากรให้การอบรมครู แล้วก็เจ้าหน้าที่แผนกการข่าวสารต่างประเทศหรือล่ามนะคะ
อ๋อท่านผอคะ ถ้าสมมติว่าเวลาไม่ตรงกันดิฉันรับทำให้หมดเลยก็ได้ค่ะ
รู้สึก เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอเช็คก่อนแป๊บนึงค่ะ เวลาไม่ตรงกันนะคะ แล้วไม่ทราบว่าคุณอยากจะช่วยเราจริงๆเหรอคะ
แน่นอนค่ะ ดิฉันเกิดมาเพื่อให้การศึกษาให้ความรู้อยู่แล้วค่ะ
งั้นก็ ขอขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะท่านผอ
ค่ะงั้นดิฉันไม่รบกวนแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครจะก้าวหน้ามากกว่ากัน ดูเหมือนจะให้คำตอบได้ยาก แต่ความก้าวหน้าที่สมบูรณ์ที่สุด ก็คงจะได้แก่ชื่อเสียง เงิน และวิชาความรู้รวมกันกระมัง แต่คนเรามักจะต้องเลือกเอาเพียงอย่างเดียว หรืออย่างมาก ถ้าโชคดีก็คงจะได้เพียงสองอย่าง คุณเล่าจะเลือกอย่างไหน